เป็นยังไง ถ้ารอบตัวของเราเป็นแต่คนที่มองว่าเรานั้นไร้ตัวตน แบบไม่ได้จงใจแกล้งด้วยนะ คือมองไม่เห็นจริงๆ นี่คือเรื่องราวของชิราอิชิ หนุ่มมัธยมที่มี skill ลึกลับการล่องหนในชีวิตประจำวัน เด็กหนุ่มผู้มีความสามารถพิเศษ แต่พิเศษแบบน่าสงสารว่าต่อให้อยู่ข้างๆเพื่อนก็ไม่เห็น ต่อให้ยกมือในห้องเรียนครูก็ไม่เห็น บางทีขึ้นรถไฟก็ยังไม่มีใครเห็นว่าเขายืนอยู่ คิดดูดิ คือมันเงียบจนเหมือนตัวประกอบที่ลบออกจากโลกนี้ แต่แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เพราะมีคนคนหนึ่งที่มองเห็นเขาตลอดเวลา เธอคือคุโบะสาวสวยเพื่อนร่วมห้องที่ทั้งสวย ทั้งดัง ทั้งมีเสน่ห์แบบที่ใครๆต้องหันมอง เธอคือคนที่ไม่ยอมให้ชิราอิชิกลายเป็นเงาล่องหน เราจะได้เห็นความแตกต่างกันสุดขั้วของทั้งสอง ระหว่างเด็กหนุ่มที่ไม่มีใครมองเห็น กับเด็กสาวที่ใครๆก็ต้องหันมอง และความน่ารักที่เกิดขึ้น เมื่อคุโบะไม่เคยมองข้ามเขา เธอคอยแหย่คอยทัก คอยทำให้เขากลายเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้อย่างไม่ทันตั้งตัว และหลังจากทั้งคู่ได้พูดคุยกันมากขึ้น การได้ใช้เวลาร่วมกันมันทำให้ความรู้สึกของทั้งสองคนเปลี่ยนแปลงไปจนมากกว่าคำว่าเพื่อนร่วมห้อง ติดตามความน่ารักของนางเอกสุดฮอตและพระเอกสุดจางไปกับคุณคุโบะไม่ยอมให้ผมเป็นตัวประกอบ ดูถูกลิขสิทธิ์ได้ในบิลิบิลิ